สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตาม Stadium 3นะครับเราคุยเรื่องของฟุตบอลไทยแล้วก็ฟุตบอลนอกเช่นเคยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งไทยลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษจ่าฝูงยังคงเป็นอาร์เซนอลนะครับทำสถิติชนะรวด 9 นัดในทุกรายการ แมนยูที่ชนะมาก่อนหน้านี้ 3 นัดติดสะดุดนิดนึงนะครับเสมอกับฟอเรสต์ส่วนแฟนบอลเดอะคอปก็ใจชื้นขึ้นลิเวอร์พูลปลดล็อกแล้วนะครับ หลังจากแพ้ในลีกมา 4 นัดติดล่าสุดก็ชนะแอสตันวิลล่าได้เราไปดูสถานการณ์ล่าสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งตอนนี้รองจ่าฝูงคือแมนซิตี้ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลแล้วนัดต่อไปแมนซิตี้ต้องพบกับลิเวอร์พูลด้วย ส่วนที่ประเทศไทยฟุตบอลไทยลีกนะครับมาซาทาดะอิชิอิอดีตหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทย ว่างงานแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นก็มาเป็นกุนซือใหม่ของ BG ปทุมแล้วอิชิอิก็ประเดิมคุม BG ปทุมไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดแล้วก็ภาพรวมของฟุตบอลลีกไทยใน Stadium 3ด้วยครับ
เอาครับตั้งมาอ้าว 1-0เลยครับนครราชสีมา
ไปดูที่สถานการณ์ฟุตบอลไทยลีกกันก่อนครับจ่าฝูงบุรีรัมย์ลงเตะวันเสาร์ที่ผ่านมา
ขึ้นนำครับจากรัฐศาสตร์บางสูงเนินโอ้เกิดอะไรขึ้นครับ
เจอกับนครราชสีมา และเป็นทีมเยือนนำก่อนครับรัฐศาสตร์บางสูงเนินเห็นนิวเอเทลิช
ของนครราชสีมาครับ ดูครับนี่ครับจังหวะที่
ผู้รักษาประตูบุรีรัมย์ออกมาไกลก็เลยกระดกบอลข้ามหัวเข้าไปอย่างสวยงามครับ
นิวทลิกออกมาไกลครับ และจังหวะนี้รัฐศาสตร์
แต่ว่าครึ่งหลังเกียเม่บิโซลี่มาตีเสมอให้กับปราสาทสายฟ้า
โรเบิร์ตซูยกเข้าไปลูกนี้มีมงอีกทีนึงโดยภาษาบอลชุลมุนและยิงโดยพิซโซลี่และสุดท้ายไม่
และถึงนาทีที่ 77 โรเบิร์ตซูมาทำประตูชัยครับช่วยให้
ในเรื่องบดินทร์ เปิดด้วยขวาเข้ามาลูกนี้แล้วก็ลูกนี้โรเบิร์ตซูโอ้โห
บุรีรัมย์แซงชนะ นครราชสีมา
2-1 จนได้ครับบุรีรัมย์
2-1 บุรีรัมย์แข่ง 9 นัดมี 25 คะแนนทิ้งอันดับ 2 แบงคอก 5 คะแนนครับ
โอ้โหประตูที่พวกเขารอคอยในการขึ้นนำครั้งแรกของเกมนี้ครับ
ขณะที่แบงคอกพลาดโอกาสไล่จี้จ่าฝูงบุรีรัมย์ครับพวกเขาโดนไล่ออกไป 1 คนในช่วงต้นเกมแต่ก็ขึ้นนำก่อนครับจากเซยะคุโนริ
ดูไว้คอกเหลือ 10 คนครับ ตั้งเข้ามาตรงกลาง พักลงมาแล้วเตะกุโรรียิงเข้าไปเลยครับ
แต่ว่าครึ่งหลังแบงคอกแผ่วไปครับแล้วก็เป็นบูโน่บาโย
เข้า
มาทำคนเดียว2ประตูให้อุทัยธานีพลิกล็อกบุกชนะแบงคอก
ยิง โอ้โห ครับ ไม่ต้องง้างเยอะ
2-1 ทำให้แบงคอกตามจ่าฝูงบุรีรัมย์ 5 คะแนน
เปิดเข้ามาขึ้นไปโบกลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห
และยังแข่งมากกว่า1นัดด้วย
แล้วเจ้าเก่า
ส่วนมาซาทาดะอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทย
ชนะครับไทยเพชร FC นะครับทีมจากไทยลีก 3ไปด้วยสกอร์ 4-0 นะครับต้องมาดูครับและเกมนี้
หลังจากถูกปลดจากตำแหน่งหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทย ก็ได้มาคุม BG ปทุมครับ
ขยับเท้ามาแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ
ประเดิมสนามไปเยือนชลบุรี
1-0ครับโจนาธานโบลิงกีทำให้ชลบุรีสายเข้าไปโดอีแตงแล้ว
นัดนี้ชลบุรีนำก่อนจากจุดโทษของโจนาธานโบลิงกิ แต่ว่าครึ่งหลังโทโมยุกิโดอิ
ไม่แคบเกินไปครับยิงไม่ได้ มาต่อแล้วก็ลองยิงโอ้
ทำคนเดียว2 ประตูครับช่วยให้ BG
ชาติสาริพีพลิกมาแล้ว
พลิกแซงชนะ
ของผู้สินเลยครับนั่นแหละครับโดนจริงๆครับจังหวะนี้ครับ
2-1 อิชิอิประเดิมคุมทีมนัดแรกก็คว้าชัยได้เลยครับ BG ขึ้นไปอยู่ที่
เข้ามาแล้วก็ซัดลูกนี้ 2-1 ครับ
5 มี 17 คะแนน ส่วนชลบุรีอยู่อันดับ 12มี 8
เอาละครับบีจีแซงขึ้นนำนะครับ
เข้ากับช่วงครึ่งแรกที่โจนาธานโบลิกิยิงเลยครับ
คะแนนครับ และอย่างที่เห็นบนตารางคะแนนครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 25 คะแนนนำแบงคอก 5 คะแนนแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัด การท่าเรือชนะลำพูนในนัดล่าสุดการท่าเรือขึ้นมาอยู่ที่ 3 มี 19 คะแนนเท่ากับราชบุรี โดยที่ราชบุรียังแข่งอยู่ 9 นัดเพราะว่านัดล่าสุด เกมกับเชียงรายต้องถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากสภาพอากาศมีฝนตกลงมาอย่างหนักครับ บีจีปทุมทีมของโค้ชใหม่อิชิอิอยู่ที่ 5 มี 17 คะแนน ประจวบที่บุกถล่มเมืองทองถึง 4-1 ประจวบอยู่ที่ 6 มี 16 คะแนนครับแล้วก็ตามมาด้วยระยองแล้วก็เชียงรายอยู่อันดับที่ 8 ครับ ข้ามไปดูที่สถานการณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะบอร์นมัธ 3-1 เออร์ลิงบราวน์ฮาลันฟอร์มโหดอีกแล้วครับยิงคนเดียว 2 ประตู ทำให้ฮาลันสะสมเพิ่มเป็น 13 ประตูจาก 10 นัดรั้งตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดครับ หลังจบเกมเป๊ป กัวร์ดิโอล่าก็ขึ้นชมเออร์ลิงบราวน์ฮาลันครับ ลงมาทีไรทำประตูได้ทุกทีครับแล้วก็เปรียบเทียบฮาลันว่าใกล้เคียงกับเลโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดครับสามารถทำประตูได้ต่อเนื่อง แต่ก็บอกว่าทั้งเมสซี่และโรนัลโดยืนระยะได้ 10 กว่าปีครับก็ต้องดูว่าจอมถล่มประตูอย่างฮาลันจะสามารถยืนระยะได้นานขนาดไหนครับ แมนซิตี้ของเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามีเกมฟุตบอลสโมสรยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่ในคืนวันพุธพวกเขาจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และจะลงเตะเกมสำคัญครับเจอกับลิเวอร์พูลแชมป์เก่าในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ ขณะที่ลิเวอร์พูลแชมป์เก่า
Prove people don't
หลังจากที่แพ้มา
tell me I'm using excuses.
4 นัดรวดใน ลีกก็ปลดล็อกได้
So maybe it's better now just to say
แล้วครับ เปิดบ้าน ชนะวิลล่าไป 2-0 หลังจบเกมอาร์เน
we need to address certain things to do better.
สล็อตก็ชื่นชมลูกทีมครับเขาบอกว่ามีความสุขทั้งผลการแข่งขันแล้วก็ฟอร์มการเล่นของลูกทีม ยินดีกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับที่ทำประตูให้กับลิเวอร์พูลครบ 250 ประตู ขณะที่ไรอันกราเฟนแบร์กก็ทำประตูได้ด้วย สล็อตบอกว่าหวังจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมครับก่อนจะพบกับศึกหนักในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดราชาชุดขาวจากสเปน เตะกันคืนวันอังคารครับตี 3ตามเวลาประเทศไทย ดูกันว่าลิเวอร์พูลจะชนะต่อเนื่องหรือเปล่าในเกมเจองานยากกับมาดริดแล้วหลังเกมกับมาดริดลิเวอร์พูลเจองานหนักอีกครับพวกเขาจะไปเยือนแมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ ไปดูที่แมนยูไนเต็ดกันบ้างครับก่อนหน้านี้ชนะมา 3 นัดรวดแต่ว่าสะดุดนิดนึงครับพวกเขาไปเสมอกับฟอเรสต์ 2-2 โรเบน อโมริมบอกว่าเสียดายครับลูกทีมน่าจะชนะ 4 นัด
We had a very good preseason.
รวดได้แต่ว่าครึ่งหลังฟอร์ม
We were playing better.
แผ่ว โดนฟอเรสต์ยิง 2 ประตูในเวลาห่างกันแค่
We were
3 นาที
being consistent in the way we played.
อโมริมบอกว่า พอใจในภาพรวมครับ แต่อยากให้ลูกทีมเล่นเกมนอกบ้าน
We played badly 30 minutes against Fulham.
ให้ดีเหมือนกับการเล่น เกมในบ้านตัว
And then
เองครับ
that kind of performance.
สำหรับแมนยูไนเต็ดไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มครับเกมต่อไปจะไปเยือนสเปอร์วันเสาร์นี้เตะเป็นคู่แรก ขณะที่สเปอร์ลงเตะศึกดาร์บี้แมตช์ลอนดอนในบ้านตัวเองแพ้ให้กับเชลซีคาบ้าน 0-1 เอนโซมาเรสกากุนซือเชลซีบอกว่าแฮปปี้มากๆครับคว้าชัยชนะได้ในลอนดอนดาร์บี้และเป็นชัยชนะแบบคลีนชีทไม่เสียประตูด้วย ขณะที่สเปอร์ของกุนซือโทมัสแฟรงค์ฤดูกาลนี้เปิดฉากมา 10 นัดผลงานในบ้านไม่ดีเลยครับสเปอร์ลงเตะในบ้าน 5 นัดชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ขณะที่จ่าฝูงอาร์เซนอลฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องครับ บุกชนะเบอร์ลี่ 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อาร์เซนอลทำสถิติชนะรวด 9 นัดในทุกรายการ แล้วก็เป็นทีมที่ทำประตูจากลูกเตะมุมได้มากที่สุด 8 ประตูครับ มากที่สุดใน 10 นัดแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาร์เซนอลจะมีโปรแกรมลงเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนอังคารครับ เจอกับสลาเวปรากทีมสาธารณรัฐเช็กเจ้าถิ่น ก็ต้องเช็คความฟิตของโยเกเรส แล้วก็ซูเบเบนดี้ครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่ชนะเบอร์ลี่ สถานการณ์ล่าสุดอาร์เซนอลแข่ง 10 นัดมี 25 คะแนน ทิ้งอันดับ 2 แมนซิตี้ 6 คะแนนครับ ส่วนลิเวอร์พูลปลดล็อกชนะได้ก็อยู่ที่ 3 ครับ มี 18 คะแนนเท่ากับบอร์นมัธแต่ว่าผลต่างประตูลิเวอร์พูลดีกว่า ขณะที่สเปอร์กับเชลซีอันดับติดกันเลยครับ มี 17 คะแนนเท่ากัน ส่วนแมนยูไนเต็ดอยู่ที่ 8 โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปนัดที่ 11 วันเสาร์นี้คู่แรกจะเป็นแมนยูไปเยือนสเปอร์เตะ 1 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย แล้วก็มีเกมคู่ดึกครับจ่าฝูงอาร์เซนอลไปเยือนซันเดอร์แลนด์ แล้วก็คู่สุดท้ายวันเสาร์เชลซีพบกับวูฟ ส่วนคู่เอกประจำสัปดาห์นี้อยู่ที่วันอาทิตย์ครับ ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าจะไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงเวลานี้ครับ สำหรับแฟนบอลเดอะคอปต้องบอกว่าอยู่ในช่วงโปรแกรมฮาฤโหดนะครับลิเวอร์พูลผ่านหนึ่งด่านแล้วก็คือการชนะแอสตันวิลล่าในช่วงกลางสัปดาห์คือวันอังคารเจอด่านโหดอีกด่านหนึ่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูลต้องพบกับยักษ์ใหญ่ของสเปนอย่างเรอัลมาดริดนะครับเตะกันคืนอังคาร แล้วพอจบเกมกับมาดริดวันอาทิตย์นี้เจอด่านโหดด่านที่ 3ลิเวอร์พูลจะต้องพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนี่คือ 3 ด่านโหดของหงแดงลิเวอร์พูลส่วนแมนยูนะครับหลังจากที่เสมอกับฟอเรสต์สะดุดมา 1 นัด นัดต่อไปก็น่าสนใจเพราะว่าแมนยูจะต้องพบกับสเปอร์ซึ่งสเปอร์เองก็ยังลุ่มๆดอนๆนะครับสเปอร์ก็เพิ่งแพ้เชลซีมาแมนยูจะพบกับสเปอร์ในวันเสาร์นี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาว่ากันต่อสำหรับบอลไทยบอลนอกใน Stadium 3 กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ